อ่ะ สวัสดีครับเซียนเจิน
ครับพี่น้องครับ
ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เรามาไปคิวครับ
แบกกิ้วไงวะซื้อซอยจุกันอันนี้ ดูครับฝีมือเสียเจินครับเนี่ย
ดูการซอยครับนี่ครับโอ้โห
ไปฝึกซอยมาจากไหนครับเนี่ย
พี่พาผมไปซอยมาครับ
พบกับเซียนอะไร เซียนรังเร็ว อ่าดาดาพูดหน่อยวะ
พี่เลยภาค
อ่าบอก
เฮ้ย
นี่ครับ มือซอยอันดับหนึ่งของประปาท่าตูมครับเนี่ย มากับครูใหญ่ครับนี่พาเด็กๆมาเพียบเลยครับนี่
น้องมาครับ สมุนมาเต็มครับ
ครูใหญ่พาเด็กๆนั่งรถกรงมา ตอนแรกตกใจหมดครับ บรรยากาศทานข้าวของพี่น้องเรานะครับ จ้างทาสีประมาณสองเมตรครึ่งครับ เลี้ยงหมดประมาณพันกว่าแล้วครับเนี่ย ครับคึกคืนครับ
แดงๆเลยนะ ตอนเป็นตีนะ
เสียเจนก็ทำการซอยจุอีกแล้วครับวันนี้ เนื้อแดงๆแล้วนะจ๊ะ
เอ๊ะจัดจัดหม้อเลยดีไหม
นี่มีอะไรบ้างวะวันนี้
มีตับครับตับ
อ๋อมีตับด้วย
นี่ เออน้ำพายน้ำพาย
นี่ครับซาชิมิเมืองไทย
เราคือแวร์วูฟแวร์วูฟ
อืม
หมาป่าละวันหอน
อืม ซอยน่ากินนะ
กินได้ไงเนื้อดิบนะ โชว์พี่ชวนกินดิ
เห็นแล้วคิดถึง
ให้เขาดูเขาน้ำลายไหลเลย
แซ่บ
ให้คนดูเขาน้ำลาย
โชว์กินโชว์หน่อยนี่กินโชว์หน่อย
เจนี่ยานตอนใหญ่แล้วเลย
เดี๋ยวพี่กินโชว์ดีกว่าวะ
ตอนน้อย
เอาละ
อืม
มึงโยสวัสดมันจะโชคอ่ะ
นี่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  หัดกินวันแรกเลยนะครับเนี่ย
แต่งหน้าหน่อย
มันบอแมวแมวไม่ถ่ายไม่สวย
นี่ นี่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  จุดจวด อืม
ไงลูกพี่
อร่อย แซ่บอยู่
มีจานที่เดียว ต้องมีคิ้วด้วย
น้องๆมีใครกินซอยจุเป็นบ้างครับ กินเป็นเหรออ่ะชิมชิมโชว์หน่อยชิมโชว์หน่อย
เอาให้น้องเขาชิมหน่อย
อ่า
โอ้อร่อยมากเลย
ยัง
เอายัง อร่อยมาก
อ่าโอ้ย
ร่วง
น่านะครับ น้องบอกน้องเกิดมากับซอยจุเลยครับ เรื่องซอยจุขอให้บอกครับเดี๋ยวชิมโชว์ให้ดูครับนะครับชิมกันสดๆไปเลยครับ
อืม
ไอ้
รัสดินลำทิ้ง
เป็นไง อืมตอบตอบน้องตอบตามมารยาทนะครับตอนนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นการพูดว่าอะไรเนี่ย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
น้ำใจพี่เจอเยอะ
พี่เจออุตส่าห์ซอยให้เนี่ยโอ้
ปกติพี่ไม่ชอบซอยนะ
ปกติพี่ชอบโดนซอย
พี่เมาแล้วชอบลงซอย
อะไรนะน้องอะไรน้องท็อฟฟี่ ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่
นี่ครับขอโทษทีมไอเซียนหลังแล้วนะครับเรากำเนิดเซียนคนใหม่แล้วครับเซียนรังเร็วครับ <laughs> เออน้องๆชอบใจครับ เซียนโอ๊ตวันนี้ไม่ค่อยพูดค่อยจานะครับ ไรจะอยากกินขนมจีนอย่างเดียวครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะวางกล้องแล้วครับเดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขาแล้วครับ เออมานั่งนี่มานั่งนี่ พี่มานั่งนี่มา
เจ๊ขอดูเจ๊
เจเจเจมา
เจ๊
ซอยจุซะหน่อย เมื่อกี้ลองเนื้อไปแล้วครับ
กินแล้วจะ กินแล้วจะได้มีแรงไง
ลองตับบ้างครับ
โอ้ดอาบน้ำบ้างยัง
อืม
สี่วันเลยอาบน้ำ
<coughs> พูดงี้ได้ไงวะอาบทุกเดือนเนาะ
ขี่หน้าไว้อาบไง
ดีจริงๆเกียว อย่างอื่นนะครับ มีไก่ย่างครับย่างเองมาเมื่อกี้ครับ
ไม่ทันเขา
ส้มตำก็ตำเองครับเมื่อกี้
นี่นั่งนี่
มีแต่ยอดพ่อครัวทั้งนั้น
เอาไปปลูก
อืม
ขึ้นแล้วเนี่ย
ไหนชิมดูสิอร่อยไหม
ให้เจ้าเจ้าโชว์หน่อย
เออเดี๋ยว
โอ้เค็มแล้วว่ะไม่ชิมเค็มปวด
นี่
โอ้ย
นะ
อืม
หรือว่าเค็มหรือว่าเค็มเต็มใจอยู่เค็มเต็มใจเลย
เป็นไง
อร่อยอร่อย
ที่ที่ปิดตานี่อร่อยหรือเค็มครับ
โอ้เค็มปีอะ ที่ปิดตาไม่ได้หรอกเค็ม
น้ำน้ำ
อ๋อ คิดดีไม่ได้เลย
จะดีเยอะไงมันก็เลยเค็ม
อ๋อ
ไปน้ำนิดนึง
นี่ครับ กินเสร็จ
เยอะเกินมั้งยกเยอะเกินไปมั้งเนี่ย
นี่เดียว
พอพอพอ
อืม
นิดนึงไหม
พอ
กินเสร็จก็เข้าโรงพยาบาลตรวจเช็คไตได้เลยครับ โจโจ้สร้างโชว์หน่อยนี่
สวัสดีครับชาวโลก
กินโชว์เขาเลย
ได้ครับคุณหมอ อันนี้ของที่สถานีบู
ขึ้นสวรรค์จริงบ่
ขนาดนี้ พูดเยอะเดี๋ยวสวรรค์ล่มเลย
นี่นะครับ
ตักไว้สักถ้วยไหมยูทูบเบอร์เดี๋ยวหมด
เฮ้
เดี๋ยวคุยไปก่อนคุยไปก่อน
จังหวะดีอยู่
เขาขวอีก
แม็กแม็ก
แม็ก
ได้เราทำ
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ
นี่แล้วมันก็เค็ม
กินผักตามไม่เยอะ
อย่างอื่นเค็มนี้ไม่บนเลย
น้องๆอยู่ด้วยครับเกรงใจน้องๆด้วยครับ
เฮ้ยพอพอพอ นี่อาจจะ เยอะ
อืมครับ ไปนะหมึกลองวางแล้ว